รู้สึกเหมือนแบบ อยากเป็นแม่ยกขึ้นมาเลย แต่สี่คนไม่รู้จะยกยังไงไหวนะคะ อ่ะให้น้องๆ New Country แนะนำตัวกันหน่อยจ้า
สวัสดีครับพวกเรา New Country
ขออีกทีได้ไหมอ่ะแบบช้าๆ slow motion
Slow motion
อ่า
ได้ อันหนึ่งสองสาม สวัสดีครับพวกเรา New Country
อ่อนๆหน่อยอ่อนๆหน่อยนะคะอ่ะแต่ละคนแนะนำชื่อวงไปแล้วทีนี้แนะนำตัวแต่ละคนหน่อยขอแบบเป็น feel แบบยืนขึ้นมาขอท่าแนะนำตัวแบบนี้ด้วยอ่าพร้อมชื่อด้วย ต้องมีลีลานิดนึงเพราะว่าแฟนต้าของเราต้องเป็นตัวจี๊ดจ้ะเออพี่ชอบเสื้อเรามากเลยนะ
สุดยอด
โดดเด่นมากเลย
เปรี้ยวซี้ดเปรี้ยวซ่าสะใจต้องแบบนี้เลยครับ
ต้องบอกนี้เลยว่าแฟนต้าต้องรักนะคะ สีแบบว่าเห็นถึงกรุงเทพนะจ๊ะ
เนี่ยครับเปรี้ยวจี๊ดมะนาวฮะ
อ่าอ่ะแนะนำตัวทีละคนหน่อยจ้าเชิญจ้า
เดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่ง
ฝั่งโน้น
ฝั่งนี้แล้วกันนะฝั่งนี้
ใช่
เป็นผมเลยใช่ไหมฮะ
อ้าวข้ามพี่ไปเลยนะโอ้โห
สวัสดีครับผมนุ New Country ครับผม
นิว New Country จ้า ต่อไปจ้า
สวัสดีครับกีตาร์ New Country ครับ
ต่อไปจ้า
สวัสดีครับเป็นติน New Country ครับ
ไม่มาใส่ไมเคิลตินตินนะจ๊ะ ต่อไปจ้า
สวัสดีครับ เอ็มโบ New Country ฮะ ไม่ได้คิดเลย
สวัสดีค่ะ
ไม่มีใครคิดเลย
ซาร่า New Counter มาเลย จ่ายตังค์ New Counter ไม่ได้ไม่ได้นะอ่ะถามความรู้สึกกันหน่อยนะคะเมื่อกี้ทุกคนได้ชมโชว์ไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ กับนิวหล่อเขาร้องเพลงค่ะคุณค่ะ ความสามารถเป็นยังไงความสามารถ เก่งเสียงเขาเป็นไงเสียงปังมากท่าทางเขาเป็นยังไง อยากเห็นเขา pose ไหม pose สักท่าหนึ่งขอ pose มาหนึ่งสองสาม pose หนึ่ง เบามากเบามากขอ pose แรงๆกว่านี้
เตรียมตัวเลย
ขอแบบฮีฮีหนึ่งสองสามฮีฮีนี่นะคะเป็นการ pose ของ New Country บอกว่าน่ารักมากๆคือรู้สึกแบบอยากอยากมีลูกชายขึ้นมาทันทีเลยนะคะอ่ะ ความรู้สึกดีกว่าวันนี้นะคะนิวน้องๆ New Country ได้มาร่วมงานกับครอบครัวแฟนต้าเป็นครั้งแรกเลยรู้สึกไงบ้างตอนนี้เขามีโชว์ใหม่ขวดฝาสีน้ำเงินด้วยนะคะ รู้สึกไงบ้างคะวันนี้
ต้องบอกก่อนเลยว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยผูกพันกับแฟนต้ามานานมากๆเลยครับแล้วก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่แฟนต้าเล็งเห็นถึงความจี๊ดซ่าอย่างไม่ซ้ำใครของเรา
อ่า
ครับ
ขอบคุณค่ะน้องนุ๊กอ่ะ
ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับ เพราะว่าเอ่อต้องบอกว่าแฟนต้าที่มีความซ่าเปรี้ยวโดนใจแบบนี้คือตรงกับไลฟ์สไตล์พวกเราสี่คนอยู่แล้วครับ
อื
ใช่
ม
แบบโซนๆซ่าๆแบบนี้ก็ต้อง New Country ครับเหมาะกับแฟนต้ามากๆครับครับ
นี่
ตื่นเต้นยังไม่พอนะยิ่งกว่าตื่นเต้นเลยครับวันนี้เพราะว่าดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของแฟนต้ารสแดงมะนาวโซดายิ่งความเปรี้ยวความจี๊ดเนี่ยมันคือตัวตนของเรา
ค่ะ อ้าว นี
เบอกว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับก็
่